สวัสดีครับคุณครูชวลิตผมนายปรเมษฐ์ ล้อมวงศ์ม ห้าทับสิบสาม เลขที่หนึ่งครับวันนี้มาพูดเรื่องวิวัฒนาการของศาสนา วิญญาณนิยม เกิดจากมนุษย์ยุคโบราณ มีการเคารพนับถืออมนะ คือสิ่งลี้ลับ มีอำนาจไม่มีตัวตน เกิดจากหมอผี บุคคลที่อัญเชิญอำนาจของมนะมาใช้ มนุษย์มีความเข้าใจมนะว่าคือวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ทั่วไป เกิดการนับถือในสิ่งต่างๆ เช่น ต้นไม้ ก้อนหิน งู วัว จระเข้ ช้าง ธรรมชาตินิยม มนุษย์เข้าใจเรื่องของวิญญาณมากขึ้น วิญญาณของนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กว่ามนุษย์ เรียกว่าเรียกวิญญาณว่าเทพเจ้าหรือเทวดา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ เทวนิยม มนุษย์คิดว่าเทพเจ้ามีฐานะอำนาจลดหลั่นสูงต่ำต่อกัน มีเทพเจ้าสูงสุด มีอำนาจทรงสถิตโลกสร้างโลกเป็นผู้สร้างของสรรพสิ่ง แบ่งหลายประเภท เอกเทวนิยม ทวีเทวนิยม พหุเทวนิยม เช่น ศาสนาคริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู อเทวนิยม มนุษย์บางกลุ่มมีความคิดว่าเทพเจ้านั้นไม่มี เนื่องจากเทพเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงตลอด เพราะมนุษย์ปรุงแต่งเอง ทำให้เชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดมาล้วนเกิดได้หลายสิ่งหลายประกอบกัน ทุกอย่างล้วนมีเหตุและผล การกระทำของมนุษย์สำคัญสุด เช่น ศาสนาพุทธ เชน ขอบคุณครับ